มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ณเดชน์อวยพรวันเกิดแฟน ญาญ่าอายุครบ สามสิบ ปี เขียนแคปชั่นสุดหวานน่ารักมากค่ะ เป็นคู่รักหนึ่งที่บินลัดฟ้าจัดงานแฟนมิทติ้งที่มะนิลาเป็นครั้งแรกสำหรับคู่รักสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะ และญาญ่าอุรัสญา ที่ก่อนหน้านี้เดินทางถึงฟิลิปปินส์โดยสวัสดิภาพ งานนี้ทั้งคู่ไม่พลาดทยอยส่งภาพบรรยากาศความหวาน ก่อนหน้านี้นัดเจอกับแฟนสาวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จับมือตะลุยหิมะท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวเหน็บนะคะ โชว์ซีนหวานจุ๊บแก้มกันและกันอีกด้วยค่ะ ต่อเนื่องในวันวาเลนไทน์ทั้งคู่ก็มีโอกาสดินเนอร์สุดหวานที่คอนโดแบบเรียบง่ายแต่ว่าอบอวลไปด้วยความรัก ล่าสุดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหวานใจสาวยาญ่าอุรัสญา ที่ได้ฉลองปาร์ตี้ครบรอบ สามสิบ ปี ทางด้านณเดชน์คุกิมิยะโพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความสุดซึ้งอวยพรวันเกิดแฟนสาวลงบนอินสตาแกรม โดยมีข้อความระบุว่าอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ผู้หญิงวัย สามสิบ คนนี้ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิเช่น บอกว่าสามารถฟินตามคู่พวกพี่ไปตลอดตลอด so cute น่ารัก เอ็นดู ไม่รู้จะอิจฉาอะไรดีก่อนระหว่างณเดชน์ที่มีแฟนแสนสุดน่ารัก หรือว่าญาญ่าที่มีแฟนที่แสนดีเลือกไม่ถูกเลย ณเดชน์อวยพรวันเกิดแฟนสาวอายุครบรอบ สามสิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ